สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้น้องชมพูก็ได้มีเวลามาถ่ายแต่ละมื้อตอนเช้าของน้องชมพู ก่อนสิไปโรงเรียน น้องชมพูเฮ็ดพิเลอแหน่เนาะ ไปเบิ่งกันเลยทุกคน ทุกคน น้องชมพูกะมาสายข้าวทุกคน นึ่งข้าวปะไว้ หากะหวีผมหวีสางแล้วทุกคนเอ้ย ข้าวหอมๆ ทุกคน น้องเพิ่นก็ เพิ่นมีเคยเห็น น้อยเอาติบข้าวเอ้ยนี่
ไข่ปะ
ได้ติบข้าวนะ ได้ติบข้าวนะ ใส่เพิ่นเอาติบข้าวมา เพิ่นก็บ่จักความไปเลยเด้อทุกคน ยังน้อยแฮง ข้าวเก่ากะเอาไปเฮอเป็ดเฮอหมูทุกคน หลังจากที่สายข้าวแล้ว เฮากะสิมามัดผมเฮอน้อง แล้วกะไปส่งเพิ่นอยู่โรงเรียนเนาะทุกคน โรงเรียนกะอยู่ในเมืองคือน้องชมพู่นี่ล่ะ แต่ว่าไกลกว่าโรงเรียนน้องชมพู่ทุกคนเอ้ย เพิ่นทากะแป้ง <laughs> เวะอันนี้แหละทุกคน เวะแต่ละมื้อของน้องชมพู่ แต่ว่าแต่ละมื้อน้องชมพู่สิมีเวลาเนาะทุกคน เพราะว่าเฮ็ดเวะแล้วหมดแล้วกะไปส่งน้องเลย แต่มื้อนี้น้องชมพู่ได้มีเวลาเนาะ ก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่าน้องชมพู่เฮ็ดพิเลอแหน่แต่ละเช้า โง่กะฮ้องทุกคน ມາໜ້ອຍ ເອົາເສັ້ນເລີຍ.
ກິນ.
ຂຽວເດີ.
ເອົາງູໄຫ້.
ງູໄຫ້ເພິ່ນວ່າ ງູຮ້ອງ ຮ້ອງຫາແມ່ເພິ່ນ.
ລະມັດຈຸເດີ.
ໂອເຄ. ມີແຕ່ສຽງນົກ ສຽງງົວ ສຽງຄວາຍທຸກຄົນເອີຍ ຢູ່ບ້ານນ້ອງຊົມພູ ເພາະວ່າຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະທຸກຄົນ. ເຮືອນນ້ອງຊົມພູກະອ້ອມໄປໂດຍທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະທຸກຄົນ ທຳມະຊາດ. ແລ້ວແລ້ວ ແລ້ວແລ້ວທຸກຄົນ ບັດນີ້ນ້ອງຊົມພູກະຊິໄປນຸ່ງເຄື່ອງທຸກຄົນ ນຸ່ງເຄື່ອງໄປໂຮງຮຽນບັດນີ້. ຕອນນີ້ນ້ອງຊົມພູກະມາຮອດໂຮງຮຽນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ມາຮອດໂຮງຮຽນແລ້ວກະມີຄົນເລີຍ ເພາະວ່າເຂົາທັນລະມາ ນ້ອງຊົມພູກະເລີຍມາກວາດຫ້ອງຖ້າ.
คนกำลังเริ่มมาโรงเรียนทุกคนเอ้ย ตอนนี้หมู่น้องชมพู่ก็มาแล้วเนาะทุกคน คนก็มาหลายเลย <laughs> เขาโหฝัน <laughs> เด้ คลิปกะสิจบลงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อ สำหรับเพื่อที่มักกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องชมพู่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป